ดนตรีเป็นเรื่องของเสียงและมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชีวิตของเด็กปฐมวัยอย่างมากมาย เด็กสามารถที่จะเรียนรู้จังหวะของดนตรีตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่ เช่น เด็กเรียนรู้จังหวะการเต้นของหัวใจแม่ เสียงพูด เสียงร้องเพลงเหกล่อมของแม่ เสียงเหล่านั้นมีผลต่อการพัฒนาสมองและพัฒนาการอื่นๆของเด็กอย่างมาก ดนตรีจึงมีความสำคัญที่เราจะนำมาใช้เพื่อพัฒนาเด็ก แนวคิดในการนำดนตรีมาใช้พัฒนาเด็กแรกเกิดถึง สาม ขวบ คือการที่จะให้เด็กเรียนรู้แบบซึมซับโดยจัดกิจกรรมดนตรีให้อยู่ในกิจวัตรประจำวันของเด็ก เช่น การให้เด็กได้เล่นของเล่นที่มีเสียง การเล่นเครื่องเล่นดนตรีอย่างง่ายๆ ประเภทเขย่าเคาะตี การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ ซึ่งในขณะที่เด็กเล่นเนี่ย เด็กจะได้สังเกตเปรียบเทียบจังหวะช้าเร็ว เป็นการเรียนรู้ของเด็ก อีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญก็คือแนวคิดด้านการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ดูแลเด็ก กับตัวเด็ก ซึ่งแนวคิดนี้เชื่อว่าการเรียนรู้ทางดนตรีเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน การที่ครูกับเด็กทำกิจกรรมร้องเล่นเต้นรำด้วยกันอย่างสนุก จะทำให้เด็กเกิดการรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึก ความรักความเอาใจใส่ของผู้ดูแลเด็กต่อตัวเด็กเอง สิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก และจากงานวิจัยเราพบว่าเด็กชอบฟังเสียงร้องของผู้เลี้ยงดูมากกว่าเสียงพูด ดังนั้นครูหรือผู้ดูแลเด็กจึงต้องให้ความสำคัญกับการร้องการเล่นดนตรีเพื่อพัฒนาเด็ก แต่อย่างไรก็ตามการจัดประสบการณ์ทางดนตรีเพื่อพัฒนาเด็ก ครูหรือผู้ดูแลเด็กควรได้คำนึงถึงพัฒนาการความแตกต่างและความสนใจของเด็กแต่ละคนด้วย สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีแรก สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์จะพัฒนามากที่สุด การให้เด็กได้มีประสบการณ์ทางดนตรี ได้ฟังได้รับรู้เรื่องจังหวะท่วงทำนองของดนตรีที่มีอยู่ในธรรมชาติ ในบทเพลง ในคำคล้องจอง หรือเครื่องเล่นดนตรีต่างๆ ที่มีจังหวะช้าเร็วหนักเบาสั้นยาว จังหวะเหล่านี้จะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกต่างๆของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ร่าเริง สนุกสนาน ตื่นเต้น หรืออารมณ์สงบ อิทธิพลของจังหวะดนตรียังทำให้เด็กได้ตอบสนองในลักษณะที่ต่างๆกัน เช่น จังหวะและท่วงทำนองที่เรียบๆ ง่ายๆ สบายๆ จะทำให้เด็กรู้สึกผ่อนคลาย อารมณ์ดี ไม่รู้สึกกลัว และยังส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กด้วย จังหวะที่สนุกเร็วจะส่งผลให้เด็กอยากเคลื่อนไหว เกิดความกระฉับกระเฉง จากการศึกษาวิจัยเราพบว่าเพลงที่มีจังหวะสอดคล้องกับการเต้นของหัวใจจะก่อให้เกิดการประสานสอดคล้องระหว่างดนตรีกับสมอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเป็นหลักพื้นฐานที่จะเอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กต่อไป